สวัสดีนะครับ แฟนบอลเอนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสามเนาะก็บอลโลกวันนี้มีหลายคู่นะครับ ไม่ช้านะ ไปกันที่คู่แรกโมร็อกโกเจอโครเอเชียดีกว่านะครับ วันนี้ก็ โครเอเชียต่อที่ครึ่งลูกนะครับ เมื่อวานเมื่อวานเป็นวันของบอลรองเนาะวันนี้วันบอลต่อนะครับ คู่แรกให้อยู่โครเอเชียนะครับเพราะผลงาน head to head เจอกันก็โครเอเชียตบกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ ทรงบอลน่ะมันคนละเรื่องนะครับโมร็อกโกก็คือ อ่าพวกแอฟริกาใต้เนาะก็ แต่ว่าเทคนิคก็ อาจจะสู้โครเอเชียไม่ได้เนาะวันนี้โครเอเชียต้องจัดสามแต้มแน่นอนครับผม ไปกันที่คู่ที่สองนะครับ เยอรมันเจอกับญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เยอรมันต่อที่ลูกครึ่งเฮียบอกเลยว่าญี่ปุ่นไม่หมู ไม่หมูนะครับ ให้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับลองไปเลยนะคู่นี้นะ คู่สามสเปนเจอคอสตาริกานะครับ สเปนต่อหนึ่งลูกอยู่ที่กระทิงดุสเปน นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่พลาดแน่นอนสำหรับสเปนนะครับหนึ่งลูกมาแน่รอลูกสองนะ คู่ที่สี่นะครับเบลเยียมเจอกับแคนาดานะครับเบลเยียมต่อลูกครึ่งให้อยู่เบลเยียมนะครับแคนาดาสู้ไม่ได้ครับแคนาดาอาจจะเป็นโซนอเมริกาเหนือจะเก่งนะแต่มาเจอทีมแบบ บอลโลกเนี่ยระดับที่แบบ สูงกว่าเบลเยียมเนี่ยโอ้วันนี้เบลเยียมปีนี้เบลเยียมหมายมั่นปั้นมือจะเอาแชมป์ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ปีเนี้ย รุ่นเควินเดอบรอยน์รุ่นแบบอาซายุค Golden Generation น่าจะหมดละนะครับคู่นี้ให้อยู่เบลเยียมนะครับผม ยังไงขอฝาก เว็บยูฟ่าหนึ่งสี่เจ็ดของเราไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันนะสวัสดีครับ